ทรงที่เรียบหรูดูดีที่สุดของ Fagino มาแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ ใบนี้นะคะสวยหรูดูดีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะสามารถสะพายในชีวิตประจำวันได้ไม่เทอะทะเลยนะคะจะทานข้าวหรือว่าจะไปงงไปงานได้เลยค่ะน้องใบนี้นะคะรหัสสินค้า เก้าเจ็ดเก้าหก นะคะสามารถหิ้วแบบนี้สะพายกิ๊บเก๋สวยหรูน้อยแต่มากแบบนี้ได้หรือจะติดสายยาวสะพาย crossbody สะพายด้านข้างก็จะได้ลุคเก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งนะคะสามารถเซอร์ได้ไม่ใช่หรูอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดูขนาดก่อนว่าใบนี้กระทัดรัดประมาณไหนนะคะไซส์งานเพียง เก้าจุดห้า นิ้วคุณลูกค้าค่ะ เก้าจุดห้า นิ้วเป็นกระเป๋าไซส์กลางค่อนไปทางเล็กนะคะแล้วก็สูงค่ะ เจ็ดจุดห้า เท่านั้นนะคะแล้วก็ขนาดความกว้างของฐาน สี่ นิ้วค่ะแล้วน้องก็จะมี detail ก็คือลู่ขึ้นไปแบบนี้นะคะสวยงามเรียบหรูดูมีคลาสมากๆคุณลูกค้าค่ะใบนี้นะคะอะไหล่สีดำเงาทั้งหมดนะคะแล้วก็มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานสอง เอ่อ สองช่องนะคะสองช่องการใช้งานหลักๆก็คือช่องด้านหน้าเป็นลูกบิดแบบนี้นะคะเป็นลูกบิดแบบนี้นะคะสามารถเปิดก็คืออย่างนี้เลยกับช่องใช้งานด้านหลังนะคะก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะมีซิปหลังด้วยเปิดมาเจอแบบนี้เลยช่องช่องนี้นะคะ อ่าช่องด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ช่องหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ช่องหลังนะคะจะมาพร้อมด้านในจะมีฟังก์ชันซิปด้านหลังให้แบบนี้นะคะส่วนด้านหน้าเป็นแม่เหล็กเอ้ยเป็นเป็นลูกบิดนะคะก็จะมามีช่องล้วงแบบนี้ด้วยอ่าเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้สองช่องใช้งานหลักๆแบบนี้เลยค่ะอ่าให้ชมชัดๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมามาพร้อมสายสะพายยาวด้วยนะคะจะหิ้วก็เก๋จะสะพายก็เลิศค่ะวันนี้มีถึงเก้าสีให้เลือกใบนี้แนะนำมากๆเลยนะคะใครอยากได้กระเป๋าที่แบบ ทานข้าวเก๋ๆหรือว่ากระเป๋าดูดีใบหนึ่งนะคะสามารถแบบสะพายในชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่ดูเทอะทะมากแนะนำมากๆเลยเห็นขนาดแค่ เก้าจุดห้า นิ้วใบนี้นะคะสามารถใส่ใบยาวได้นะคุณลูกค้าค่ะใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้สบายเลยนะคะวันนี้นะคะ มีถึงเก้าสีให้เลือกเลยค่ะ สีแรกนะคะคือสีคาราเมลค่ะเนื้อหนังแบบปังมากคุณลูกค้าค่ะสีนัวมากนะคะสีสวยมากคาราเมลค่ะอ่ะสีต่อไปค่ะสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ เหลืองมัสตาร์ดค่ะ อ่าสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ สีเหลืองนี้การติดสายยาวให้ชมแล้วนะคะติดสายยาวตรงนี้นะคะจะเป็น เกี่ยวที่เดียวกันนะคะกับสายสั้นหูสั้นนะคะก็จะติดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวสะพาย crossbody ให้ชมค่ะสีเหลืองสวยมาก เวลาหิ้วขึ้นมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้เลย แบบนี้เลยสะพายขึ้นมาจะดูออร่าดูผ่องมากนะคะสีเหลืองมัสตาร์ดใครยังไม่เคยช้อปปิ้งสีเหลืองมัสตาร์ดของ Fagino นะคะต้องลองสีสวยละมุนมากนี่ค่ะสะพายขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกระทัดรัดมากๆเลยนะคะดูดีด้วยอ่าสีต่อไปค่ะสีกรมค่ะเป็น navy blue เลยค่ะ เป็น navy blue เลยนะคะ สวยทุกสีบอกเลยค่ะ สีต่อไปค่ะ สีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นสีกลางๆตุ่นๆนะคะ เรียกว่าสีโอวัลตินค่ะ เนื้อหนังน่าสัมผัสมากๆเลยนะคะ นุ่มแค่ไหนก็ยังเป็นทรงตั้งอยู่ทรงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ สีต่อไปแปลกมากนะคะ ไม่ค่อยทำค่ะ สีเขียวขี้ม้าค่ะ สวยมากนะคะ อ่า สีเขียวขี้ม้าค่ะ สีต่อไปค่ะ มาแรงมากคือสีเบจค่ะ สีเบจค่ะ นัวมากตุ่นมากคุณลูกค้าค่ะ สวยทุกสีบอกเลยนะคะ สีไหนก็ปัง สีต่อไปค่ะ สีครีมค่ะ หูสีเยอะมาก สีครีมค่ะ เป็นสีครีมเลยนะคะ อ่า เบจกับครีมนะคะ ก็จะเป็นโทนอ่อนให้สำหรับคนที่ชอบโทนอ่อนๆนะคะ เลือกกันเลย สีสุดท้ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือดำค่ะ ปังทุกสีที่รักค่ะ ปังทุกสีบอกเลยค่ะ อ่า วันนี้ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้เลื่อนผ่านนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเดาราคาต้องแบบ สามสี่ พันแน่นอนอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้การจัดโปรให้นะคะสำหรับ เก้า สีแบบนี้นะคะ ใหม่ล่าสุดเลยสวยหรูดูดีใบนี้นะคะ เซลล์นะคะที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้เลื่อนผ่านรับไปเลยราคานี้ รีบทักแชททักข้อความเพจมานะคะ ก่อนกันปรับราคาค่ะ